มองหาหน่อไม้อยู่ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาเอาหน่อไม้ให้คุณป้าเนาะ คุณป้าอยากกินหน่อไม้แกงหน่อไม้สดๆเห็นปะเด้ เขาอยากกินหน่อไม้แบบว่า ไม่ใช่หน่อไม้อาปี๊บเนาะเอาแบบจากกอเลย เพราะว่านานี่ไม่มีใครมีแล้วบอกเลย มีของป้ายาคนเดียวที่ออก แล้วออกเยอะด้วยนะจ๊ะแล้วก็ยาวหมดแล้วด้วย
เอาพาไปเบิ้งสิ
พาไปเบิ้งอ้าวพาไปเบิ้งอ้าวพ่อบ้านเป็นคนตัด
พาไปเบิ้งสิ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนแล้วจะว่าป้ายาขี้โม นี่ ออกสูงริบหลิ่วหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรเนาะยังกินได้อยู่ เพราะว่าเขาจะไปแกงแกบอกว่าแกอยากกิน มาเดี๋ยวเราจะรอดูอ้อมๆที่นะหน่อกำลังแกงเลยเห็นไหมทุกคน
ตัดไปพร้อมเด้อ
ตัดเลยตัดเลย นี่
โอ้
ในป่านี่ก็มี นี่หน่อ หน้าแรงอะเอาหน่อขนาดนี้แหละทุกคนไม่ต้องเอาหน่อใหญ่เนาะเพราะว่าหน้าแรงมันไม่มีหน่อใหญ่หรอก มีขนาดนี้ให้กินก็พอ พอได้อยู่เด้นี่โอ้เยอะเยอะเยอะ กินหมดไหมล่ะป้าก็ได้ อีกหลังหนึ่งยังมายังไม่รู้ถ้ามาเราก็เอาแบ่งกัน ยาวๆอย่างนี้ก็กินได้หรอกทุกคนมีเนื้ออยู่ เพราะว่าที่เขายาวนี่คือเราไม่รู้จะเอาไปให้ใครเนาะเราก็เลยปล่อยเอาไว้ พอดีช่วงนี้เขามีคนอยากกินเราก็เลยมาเอาให้เขาไป อย่างนี้แหละทุกคนอยู่บ้านเราแบ่งๆกันกินเนาะ เอาพ่อบ้านก็ตัดทั้งนู้น ป้ายาก็เดินลัดมาทั้งเอง แล้วก็นี่ แสงสะท้อนเนาะแสงสะท้อนมันก็เป็นที่ เหมือนมี หมอกหมอกนะ อุ้ยหนอนี่ น่าเอาไปเผาเถอะหลานหน่อยมาช่วยด้วย <laughs> สวัสดียัง สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊าตัดเล็กๆนะ
หลานหน่อยอยากมา ตัดสั้นๆนะตาเอ้ยตัดสั้นๆนะจับไม่ได้
ท่านจะ
ว้ายตกใจหมด
เดี๋ยวเราจะไปดูเนาะดูคนหน่อยเดี๋ยวช่วยคนหน่อยเก็บ พาดูอ้อมก่อแล้วโอ้ได้เยอะอยู่ทุกคน จะกินหมดไหมแบ่งกันนะจะได้แบ่งกันอยู่สองบ้านหรือเปล่าตา
แล้วแต่
แล้วแต่ตาบอก เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าตัดมาแล้วจะได้เยอะไหมถ้าได้เยอะเราก็จะ แบ่งกันเนาะสองบ้านแต่ถ้าได้พอกินก็บ้านเดียวเพราะว่าบางทีแกก็ บ้านนี้ไม่เคยให้แกสักทีเดี๋ยวแกจะเอาไปทำหน่อไม้ส้มด้วยเนาะ
แกว่าจะเอาไปแกงไปวัด
อ๋อเสียวแกงไปวัดอ๋อโอเคโอเคงั้นก็ให้บ้านนี้แหละเพราะว่าเขาแกงไปวัดเนาะเราจะได้บุญด้วยเด้เนาะ อู้หลายอยู่ทุกคนแต่ว่าจะเอาได้ไหมตาอยู่กลางกอก็มีแม่ ต้องให้พ่อบ้านเอาเพราะว่าป้ายาตัดช้า เสียเวลาเนาะ <laughs> ลงมือเองเลยจ้า ไหนได้ขนาดไหนแล้วยกไหวไหม หนูน้อย มา ยกมาดูยายดูบุ๊
อาทิตย์
นี่ ไปเก็บมาใส่ โอ้ พอได้กินทุกคน ถ้าว่า เราได้น้ำเอาไปใช้แล้วก็ ผ่านเส้นทางแล้วก็มาสาดน้ำใส่ให้หน่อยๆก็ได้เนาะ ก็จะค่อนข้างรกนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ค่อยได้สางเดี๋ยวนี้แต่ก่อนก็ยังสางมั่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้สางเลยอู้ได้หลายแล้วเด้นี่ทุกคน โอ้ ได้หลายแล้วเพิ่นเอาแกงไปวัด โอเคนู่นเด้ลูกอันนึงน่ะ นู่นนู่นนู่น นู่น นู่นนู่นเห็นไหม โอ้ยไม่เห็นมันอ่ะ <laughs> นู่น นู่น นู่นในกอนู่นอ่ะ เราไม่ใช่เป็นคน นั่นเราก็บอกเขานี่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 อันหนึ่งนี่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 ตานี่นี่นี่อ่ะนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละตรงที่เขาจะหมั่นไส้ว่าเอาตัดเองโลดนั่นแหล้วเออ
อ่ะเดี๋ยวนะ
นี่ขนาดสางออกอยู่เรื่อยนะทุกคนยังออกมาแบบโอ้ ไม่คิดว่าเขาจะออกหลายเนาะนาแรงก็ได้ มาดูก็
เจ
ไว้รอบนั้นก็มีอยู่เด้แต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะยาวเร็วไหม
เจ๊ดาวเนี่ยเอาน้ำไม้ไผ่เนาะไปฝากเนาะ
เออเดี๋ยวเอาไปให้ เอาไปให้ เอาไปให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปเที่ยว บ้านอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ <laughs> บ้านยูทูบเบอร์ด้วยกันเนาะแกอยู่นู้นประมาณอยู่บ้านซับตะลีอ่ะ
ยูทูบเบอร์ พัตลี
ดาวบ้านสวนเดี๋ยวไปหาพรุ่งนี้ไปหาดาวบ้านสวนใครจะไปก็ปยามาเด้อมาหาปยาเดี๋ยวปยาพาไป <laughs> ยังไม่รู้หรอกว่าบ้านแกอยู่ไหนแต่เราก็เดาสุ่มไปแล้วเนาะเออ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ที่เราเผาแล้วไปให้ไปฝาก บ้านพี่ดาวมีหน่อไม้เปล่า <laughs> บ่มีเหรอแต่หน่อไม้สดบ่มีดอกแต่ว่าหน่อไม้เผาแกเผาไว้บังเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็เอาไปเลยเนาะ
บ่มีบ่ มี
ไปเยี่ยมไปยามกันเนาะไปเที่ยวหาเล่นกันคือยูทูบเบอร์ด้วยกันเด้ เราก็
ปีใหม่ปีใหม่
ปีใหม่เราก็อยู่ใกล้ๆเนาะไม่มีญาติมาปีนี้ทุกคนเลยเงียบเหงาเด้อ ปีนี้ป้ายาไม่มีญาติมาอู้ได้หลายทุกคน คุณนะ พ่อบ้านยิ้มนะบุยิ้มใส่กล้องบุ
ยิ้มไม่ได้เดี๋ยว
ยิ้มไม่ได้
ไม่ครบเดี๋ยวฟันไม่ครบ
เออได้หลายแล้วได้หลายแล้ว หมดยัง หมดแล้วแต่ว่าได้เต็มตะกร้าเลยพุ่นน่ะโอ้ทุกคนหน่อกำลังแกงเลย เดี๋ยวเอาไปให้ เขาแกงไปวัด
อันนี้เริ่มขึ้นแล้ว
เอาอันนั้นมันแหนงมันลูก
อ๋อ
อันนั้นเขาเรียกแหนงมัน
แล้วว่า
ไผ่ลืมแรง
พอดีแหละ หน่อไม้ลืมแรงอีกแล้วทุกคน
ไผ่หลงฤดูไผ่ลืมแรง
ไผ่ลืมแรง
นั่นนะ
ไป ไผ่ลืมแรง ได้กินอยู่เรื่อยๆแหละทุกคนเดี๋ยวก็จะว่าปายาขี้โม้แท้หน่อไม้นานี้ไหนจะมีเออบางคนก็จะสงสัยด้วยเนาะ จักไปเอาหน่อไม้ใครโอ้ยหน่อไม้เจ้าของเองนี่แหละทุกคนสังเกตดูดีๆที่เก่าซ้ำๆเดิมๆฟันแล้วฟันอีก หักแล้วหักอีกถางแล้วถางอีกอยู่นี่แหละรอบนี้ให้พ่อบ้านเป็นคนตัด พ่อบ้านก็ตัดเอาจนหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวมันมีไม่พอที่จะแกงเนาะจะทิ้งเอาไว้ก็ได้ก็เลยต้องเอาออกให้หมด
ออกตาออกอีกเต็มเลย
ตาออกอีกเต็มเลยว่าซ่าน มันหกอยู่น้ำไหน น้ำแบบหนาแรงหนาแบบนี้เนาะใบเขาจะหล่นเราหล่นเรามาปกกอเต็มเลยมองไม่ค่อยเห็นหน่อแต่นี่ ดูผลงานทันทำแทม เยอะเลย มองไม่เห็น มัน เอ๊ะวันนี้ทำไมมันสว่างสวย แดดดีแท้ นี่ ได้แล้วทุกคนพอแกงแล้ว โอ้ย ไปหาผักอีตูให้แกก่อนเด้อ ตัดแต่งใหม่ก่อนทุกคนเอ้ยพ่อบ้านตัดมาอย่างแกเลย เอาไปมันก็นักเนาะคน เวลาเราคนไปให้เขามันนัก ตัดออกก็ตัดออกโลด เอา นี่ อันนี้คือยาวเถอะ เดี๋ยวดูก่อน ตัดออก แซ่บแซ่บเดี๋ยวทุกคนหน่อไม้ ลืมแรงแบบนี้เนาะ มันไม่ใช่นาเข้าออกอะ ก็ว่ากินแซ่บเถอะบุ เวลาหนาฝนหลายๆก็โอ้ยบ่แซ่บบ่แซ่บคนว่าเด้ ตัดไปออกปุ๊บ หมดยัง นี่ ได้แล้วมา นี่ เพียบเลย พอแล้วโอ้เดี๋ยวตั้งหลายเดี๋ยวนี่หม้อใหญ่หนึ่งพูดแล้ว โอเคได้แล้วจ้ะเดี๋ยวจะเอาไปให้เข้าก่อนเลยจ้ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้ะไปแล้วจ้า บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไป